แก้วแก้วปีอา
เจรียงปังนา เป็นการแสดงขับร้องประกอบดนตรีอีกอย่างหนึ่ง มักเล่นในช่วงสงกรานต์หรืองานบุญ เป็นการร้องประชันกัน
ใครเอ่ยดาลือว่าเจสา ปัง ลึกงาได้ว่าประนม ใครเอ่ยดาลือว่าเจ สาอันนาจืนครูบาใครเอ่ยจอช่วยว่าขยมมาพัง เอ้ย อันนาช่วยว่าครูพนมใครไอ้จอมองว่านิ่งอามิน อารามงปงปัง อันนาช่วยว่าครูพนมใครไอ้จอมองว่านิ่งอามินว่าตาเกิดความคิด ใครไอ้ริงคิดนะว่าใจ ยัง แก้วแก้ว เนียงอาพาว่าเจ้าชูใครไอ้ปลอบางว่าเจ้าอาชูว่าบัง เนียงอาพานะว่าเจ้าชูใครไอ้ปลอบางว่าเจ้าอาชูโอ้เนียงทับมาพระอู ใครไอ้เจียอานะบ่ใหญ่อาตา เอ้ย มันนะคุยว่าบานประเทียใครไอ้ปลอนิ่งว่าเลยนะ เมียนนาคุยว่าบานประเทีย ใครไอ้ปลอนิ่งว่าเลยนะพญาจัดนาเสน่หาใครไอ้ปนนึกนะว่าทรงอาศัย แก้วแก้ว เอ้ย มิน เติมแต่บ้านนั้นใหญ่เนี่ยใครไอ้เติมแต่บ้านนั้นใหญ่เนี่ยว่าปัง เติมแต่บ้านนั้นใหญ่เนี่ยใครไอ้แต่บ้านนั้นใหญ่เนี่ยว่านึกงานึกงาอีลกีใครไอ้เกี่ยวผ้าวราตรียา